สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะกลับมาพบมาพ้อกันอีกแล้วกับเลยาชาแนลชะนีมีช่อง ช่องที่สาระแนยืนหนึ่งคนฮักเป็นร้อยคนปล่อยเป็นแสนเนาะพี่น้อง โอ้ยหาเก้าอี้นั่งก่อนได้บ่ <laughs> อันทำไมต้องตกใจขนาดนั้นวะตี ก็คือเมื่อครึ่งชั่วโมงที่แล้วนะคะผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เพิ่นมาโพสต์ว่าเซอร์ไพรส์กลุ่มปิดก็คือน้องเคสเชยนะคะ น้องเคสเชย ถ้าผู้ใดเป็น FC ใหม่ก็อาจสิบ่รู้ว่าน้องเคสเป็นไผแต่ถ้า FC เก่าๆก็สิฮู้เนาะพี่น้องเนาะ มีความน่าสนใจยังไง ยิ่งตอนนี้เหตุการณ์ระอุ <laughs> ระอุหลายเหตุการณ์เนาะ น้องเคสเป็นใครวะติ น้องเคสนี่ถ้านับไปแล้วก็คือ จะเรียกว่าเป็นอะไร น่าจะเป็นหลานเนาะ ไม่ใช่ลูกพี่ลูกน้อง เพราะว่าลูกพี่ลูกน้อง คุณแกรนมานี่มีลูกหนึ่ง สอง สาม สี่ น่าจะสี่คนหรือห้าคนไม่แน่ใจ แล้วก็มีลูกสาวคนโตนะคะ ลูกสาวคนโตที่เป็นแม่ของป้าข้างบ้านนะคะ แล้วทีนี้ป้าข้างบ้านเนี่ย ป้าข้างบ้านก็มีน้องชายใช่ไหม ป้าข้างบ้านก็มีลูกสาวคนโต พี่สาวของคุณหม่ามี้ที่อยู่บนสวรรค์น่ะ มีน่าจะลูกสามคน แล้วก็มีน้องชาย ก็จะมีป้าข้างบ้านแล้วก็อีกคนหนึ่งเป็นผู้หญิง แล้วก็น้องชาย น้องชายของป้าข้างบ้านนี่เป็นพ่อของน้องเคส หมู่เจ้าเข้าใจละไป น้องชายของป้าข้างบ้านนี่เป็นพ่อน้องเคส เพราะฉะนั้นคนที่มีศักดิ์เป็นลูกพี่ลูกน้องกับอดีตภรรยาผู้ใหญ่บ้าน ก็คือป้าข้างบ้าน นี่คือเป็นพี่เป็นน้องใช่ไหม นี่คือเป็นพี่เป็นน้อง เพราะฉะนั้นคนนี้ก็จะเป็นหลานป้าของป้าข้างบ้าน ก็จะเป็นหลานป้าของฝั่งอดีตภรรยาเหมือนกันนะคะ ก็มีศักดิ์เป็นหลานเครือญาติออกไป แต่ว่าคนที่เลี้ยงดูมาก็คือหม่ามี้คนที่ไปบนสวรรค์เลี้ยงดูมาตั้งแต่เล็กว่าซั่นนะ ก็คือแต่สมัยก่อนก็คืออยู่เฮือนส้มนำกันนั่นล่ะพี่น้อง <coughs> อยู่เฮือนหลังสีส้มนำกัน ทั้งคุณแกรนมัม คุณแกรนหยัง บาดนี้ก่อนอันคุณหม่ามี้สิไปสิ้นสวรรค์ ขึ้นสวรรค์นั่นกะเฮ็ดเฮือนหลังหนึ่งหลังสีเขียวๆแหล่ๆอยู่ข้างบ้าน คฤหาสน์ที่เป็นปัญหากันนี่แหละ ก็เป็นของน้องคนนี้ เป็นของน้องเคส แล้ววันดีคืนดี ก็เอาน้องเนี่ยมาร้องเพลงในกลุ่มปิดใช่ไหมคะ มาก่อน แล้วหลังจากนั้นก็เป็นน้ำตาลโกกิมาแม่นบ่ น้องเคสนี่ถ้าสิวิจารณ์ตามตรงเนาะ น้องเคสเสียงร้องเสียงรำนี่บ่ได้ แต่การเต้นรูปร่างลักษณะหน้าตานี่คือสวยหุ่นดีเต้นดี แต่เรื่องนี่ร้องนี่ก็ยังไหลรัวไหลลวง เว้าตามกันเนาะ แล้วมันก็จะมีเหตุการณ์ใดๆว่ากันไป เมื่อก่อน พยบ เพิ่นมีแอดมินคนหนึ่งที่ทำงานให้ แม่นบ่จ้า เขาเจ้าก็เป็นต่างคนต่างเป็นคนเงียบๆเนียมๆนำกันนั่นล่ะ เขาเจ้าก็คุยกันถูกคอ เกิดความรัก puppy love ใส่กัน เกิดความรัก puppy love อันสร้างทางน้องนี่ก็เลย ก็ว่ากันก็จบกันด้วยเหตุผลประเด็นอะไรก็ว่ากันไป จนล่าสุดข่าวเซอร์ไพรส์ก็คือ นี่แหละ จะมาเคลียร์ใจกับ ผยบ. ใน เพราะฉะนั้นก็จะมารับเชิญกลุ่มปิด ข้อยถึงบอกว่า เฮ้ย ทำไมมันเซอร์ไพรส์ขนาดนั้นเลยเหรอ ใช่ เซอร์ไพรส์มาก เซอร์ไพรส์ในหลักจิตวิทยาหรือเปล่า แม่นบ่พี่น้องจ๋า นี่แหละคือที่มาและที่ไปเนาะ นางกะ ตอนนี้นางกะไลฟ์สดขายของนู่นนั่นนี่ นี่นั่นนู่นของนางไป รับงานร้องเพลงไปเรื่อย นั่นล่ะพี่น้องจ๋า แต่กะ ก็ติดตามกันต่อไปว่าจะเป็นยังไง กลุ่มปิดโตเกียวมิวสิก EP 65 นะจ๊ะ ข้อยสิไปตากผ้าพี่น้อง ข้อยบ่ทันได้ตากผ้า ข้อยเห็นข่าวก่อน ข้อยเลยว่า อันชี้แจงแถลงไขเนาะ เพื่อผู้ลางคนก็บ่ฮู้ เพื่อผู้บางคนก็รู้แล้ว แต่ก่อนเพิ่นก็มีคู่จิ้นนั่นล่ะ คู่จิ้นกับอันแอดมินนั่นล่ะจ้า ก็เลยอันเข้าป่าเข้าดงไป ก็สิใหญ่ขึ้นเนาะ คนเฮาพอมันใหญ่ขึ้น เวลาผ่านไป มันก็สิมีความคิด มันก็สิเปลี่ยนไปเป็นธรรมดาล่ะพี่น้อง เด็กน้อยแม่นบ่ล่ะ คือข้อยบอกว่าข้อยเป็นสาวส่ำน้อย ข้อยก็มักบ่าวคือกันนั่นนะ มันก็เป็นเรื่องปกติแม่นบ่ พอมันใหญ่ไปความคิดมันก็เปลี่ยนไปนั่นนะ นั่นล่ะพี่น้องจ๋า ก็ติดตามตอนต่อไปเนาะ โอเคจ้า เจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะ คลิปนี้สิไปตากผ้าแล้วจ้า บ๊ายบาย